นะ1,000 วัตต์แล้วเห็นไหมครับเขาตัวนี้เขาจะมี soft start เขาจะไม่กระชากไฟเขาจะค่อยๆกินไฟเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ความเย็นก็ออกมาทันทีเลยนะข้อระวังของตัวนี้ก่อนนะด้วยความที่มันเป็นแอร์ใหญ่มากก็คือ 18,000 BTU คอมเพรสเซอร์ขนาดเท่าแอร์บ้าน 18,000 BTU เลยนะความมันนี้ของเขาก็คือลมร้อนเขาจะแรงมากเยอะความร้อนจะสูงมากนะตรงนี้ครบเลยถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยต้องหาทางออกของท่อลมร้อนดีๆ ส่วนลมเย็นเขาก็จะออกดีมากนะครับไกลไปจนถึงหน้าประตูเลยนะตัวนี้เพราะเขามีมอเตอร์2มอเตอร์แยกกัน แล้วก็ด้วยความที่กำลังไฟเขาสเปคเนี่ยประมาณ 1,600 1,700 วัตต์นะครับสเปคข้างเครื่องอัตราการบริโภคไฟ มันจะทำให้สายไฟ 10 แอมป์ทั่วไปมันรับงานนี้ไม่ได้ เราต้องใช้ 16 แอมป์ 16 แอมป์ก็จะเนี่ยมันจะสายใหญ่เห็นไหมครับต้องใช้ขนาดนี้นะถึงจะปลอดภัยนะครับไปใช้ปลั๊กพ่วงเหมือนปลั๊กสามตาที่เราซื้อทั่วไปไม่ได้ปลั๊กมันจะร้อนละลายได้นะครับแต่ก็ไม่ถึง 1,700 เหมือนที่สเปคเขาบอกนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำในห้องทดลองเหมือนเขาพอมาใช้งานจริงมันจะคลาดเคลื่อนตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใช้งานกลางแจ้งไปเลยนะครับใช้ในหน่วยงานราชการงานอีเวนต์ตัวนี้เราก็